สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าก็จะมาตอกย้ำกับสบู่หน้าเงาของเราตัวนี้นะคะ ที่แม่ค้าใช้เป็นประจำนะคะ เช้าเย็นนะคะ ใช้เป็นประจำเลยค่ะ หน้าแม่ค้าก็เลยทั้งใสทั้งฉ่ำทั้งเนียนอย่างนี้นะคะ ขาวใสฉ่ำเนียนนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจทักแชทได้เลยค่ะ สบู่ตัวนี้ใช้ดีจริงๆนะคะ ลูกค้าหลายคนก็การันตีมานะคะ บอกได้เลยตอนนี้สบู่ตัวนี้ขายดีมากค่ะ ขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ลูกค้าคนไหนอยากลองลองเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สัมผัสได้ในก้อนแรกเลยค่ะ ว่าหน้าเราหายจริงๆนะคะ ลูกค้าคนไหนที่หน้าเป็นฝ้าอายุยังน้อย 25 30 40 นะคะ 40 อัพขึ้นไปหน้าเป็นฝ้านะคะ หนาๆแนะนำเลยค่ะ สบู่ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ ลูกค้าฝ้าเราหายแน่นอนค่ะ 1 ก้อนสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ สิวหายนะคะ เป็นฝ้าก็หน้าก็จะด่างๆนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งฟอกยิ่งฉ่ำยิ่งล้างนะคะ ยิ่งใสนะคะสบู่ตัวนี้นะคะ ที่แม่ค้าได้รีวิวให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าคือ 1 ก้อน 150 นะคะ 150 ถ้าใครสั่ง 1 ก้อนนะคะ 150 บาทนะคะ บวกค่าส่งอีก 50 บาทนะคะ ก็ตกก้อนละ 200 นะคะ คือโปรโมชั่นของเราคือ 2 ก้อนขึ้นไป 300 บาท แม่ค้าส่งให้ฟรีแล้วก็ส่งด่วนนะคะ ส่งจริงได้รับของจริงนะคะ ลูกค้าโอนแม่ค้าส่งให้นะคะ คือบอกเลยนะคะ ว่าหลายคนสงสัยแล้วก็ถามแม่ค้ามาว่าแม่ค้ามีบริการเก็บปลายทางนะคะ แม่ค้ายังไม่มีนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แม่ค้ายังไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะค่อยๆพัฒนาขึ้นนะคะ แม่ค้าจะทำให้มันดีที่สุดสำหรับลูกค้าของแม่ค้านะคะ เดี๋ยวนะคะ ถ้าวันไหนทำได้แม่ค้าก็จะบอกลูกค้านะคะ ตอนนี้ก็คือโอนอย่างเดียวนะคะ แนะนำเลยค่ะ ถ้าใครอยากสวยอยากใสอยากฉ่ำเหมือนหน้าแม่ค้านะคะ แนะนำเลยค่ะ สบู่หน้าเงานะคะ ตอนนี้ขายดีสนั่นหวั่นไหวในเมืองนี้เลยค่ะนะคะ ลูกค้าส่งนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ สนใจทักแชทได้เลยค่ะ 1 ก้อนสามารถใช้ได้ 1 เดือนนะคะ มาเข้าประเด็นเลย เพราะวันนี้มีคำถามมาที่ลูกค้าถามมาว่า แม่ค้าใช้มานานแค่ไหนสบู่ตัวนี้ แม่ค้าใช้มานานก็คือจะเข้าเดือนที่ 3 แล้วค่ะ แม่ค้าใช้หมดไปกี่ก้อน 3 เดือน แม่ค้าบอกได้เลยนะคะ นี้บอกได้เลยนี้ยังไม่เคยบอกมานะคะ ว่าแม่ค้าใช้หมดไปกี่ก้อน คือ ตอนแรกก็บอกได้เลยว่าสั่งมาแรกๆแม่ค้าใช้ได้ 1 เดือนจริงๆนะคะ ลูกค้า แต่พอต่อไปต่อไปแม่ค้าใช้ไม่ได้ถึง1เดือนเพราะแม่ค้าหลงไหลกับสบู่ตัวนี้มาก ฟอกเอาทั้งตัวทั้งหน้าทั้งตานะคะ มันก็เลยเปลืองก็หมดนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราทั้งขาวทั้งใสนะคะ แม่ค้าไม่ได้อยากขาวแต่หน้าทั้งคอทั้งอะไรก็คือขาวไปหมดนะคะ คือตัวนี้ค่ะ แล้วแม่ค้าใช้2คนกับแฟนนะคะ ไม่ได้ใช้คนเดียวมันก็เลยเปลืองนะคะ มาลุ้นกันว่า3เดือนแม่ค้าหมดไปกี่ก้อนนะคะ มาแกะให้เลยนี่ก้อนที่1นะคะ เนี่ยค่ะ แม่ค้าใช้หมดไปแล้ว แล้วก็ก้อนที่2นะคะ3เดือนนะคะ เนี่ยค่ะ ก้อนที่2มา แล้วก็ก้อนที่3นะคะ เนี่ยค่ะ ก้อนที่4นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือหมดไปแล้ว4ก้อนนะคะ ก้อนที่5แม่ค้าก็กำลังใช้อยู่นะคะ เพิ่งใช้ไปได้ 4-5 วันนะคะ เนี่ยค่ะ ที่แม่ค้าใช้อยู่ว่า3เดือนหน้าได้ฉ่ำขนาดนี้คือกี่ก้อน เนี่ยค่ะ ถ้าใครอยากฉ่ำนะคะ มันก็ต้องใช้เวลานะคะ อย่างแม่ค้าก็3เดือนเนาะ หน้าแม่ค้าถึงฉ่ำได้ขนาดนี้ที่แม่ค้ากล้าไลฟ์สดๆ แล้วก็ถ่ายกล้องสดๆให้ดูล้างหน้าสดให้ดูที่หน้าแม่ค้ามันใสจริงนะคะ ก็คือแม่ค้าใช้เวลามา3เดือนนะคะ ลูกค้า ถ้าใครอยากสวยอยากใสก็ต้องอดทนนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยนะคะ อยากสวยก็ต้องอดทน ไม่ใช่ว่าก้อนเดียวแล้วก็อยากฉ่ำอย่างนี้เลย มันเป็นไปไม่ได้ มันก็แค่ขาวขึ้นนะคะ ก้อนเดียว แล้วก็สิวเราก็หาย แล้วพอเรายิ่งใช้ไปเป็นประจำหน้าเราก็จะฉ่ำเหมือนแม่ค้า เพราะแม่ค้าก็ใช้เวลาทั้ง3เดือนนะคะ 4ก้อน ก้อนที่5ก็ใช้อยู่นะคะ นี่บอกตรงๆเลยนะคะ แม่ค้าไม่ได้ใช้ว่าต้องเป็นขโยงเป็นลังเลยนะคะ เป็นลังนี้ก็คือสั่งมาขายนะคะ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ บอกได้เลยค่ะ ลูกค้ามันใช้ดีจริงๆนะคะ ลูกค้าคนไหนที่ แม่ค้าเป็นแม่ค้านะคะ แม่ค้าขายกับข้าวตลาดนัดนะคะ แม่ค้าไม่ค่อยมีเวลาทาครีมกลางคืนนะคะ ลูกค้า แม่ค้า ขี้เกียจทาครีมกลางคืนนะคะ คือสบู่ตัวนี้มันช่วยได้ เพราะมันมีเซรั่มในตัวนะคะ ลูกค้า เราไม่จำเป็นต้องทาครีมกลางคืนนะคะ บอกได้เลยนะคะ ลูกค้าเราไม่จำเป็นต้องทาครีมกลางคืนนะคะ เพราะว่าสบู่ตัวนี้มันมีเซรั่มในตัว แล้วก็มันมีวิตามิน มันมีสารสกัดทั้ง6ตัวนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทาครีมกลางคืนค่ะ แค่เราไม่ต้องขี้เกียจนะคะ แค่ล้างนะคะ ล้างนะคะ ล้างหน้าเราก็ใสก็ฉ่ำแล้วนะคะ ลูกค้าเราแค่ล้างนะคะ ทุกวันหน้าเราก็ใสก็ฉ่ำแล้วค่ะ ไม่ต้องขี้เกียจนะคะ ถ้าขี้เกียจก็จะไม่ฉ่ำไม่สวยเหมือนแม่ค้านะคะ แม่ค้าไม่ขี้เกียจค่ะ เพราะมันใช้ไปแล้วมันใช้ดีจริงๆ ฟองมันก็เยอะ กลิ่นมันก็หอมนะคะ ยิ่งใช้มันก็ยิ่งดี ยิ่งหลงรักหลงไหลกับสบู่ตัวนี้นะคะ ลูกค้า โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่สั่งไปนะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้ฟอกทิ้งไว้นะคะ 3-5 นาทีนะคะ ลูกค้า แล้วก็ คนไหนสนใจทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ติดตามแม่ค้าทาง Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่าทางเพจแม่ค้านะคะ หนูน้อยเครื่องสำอางขายปลีกและส่งนะคะ หรือว่าทาง Facebook บัวขาว คำแก้วดีนะคะ หรือช่องทาง YouTube ก็บัวขาว คำแก้วนะคะ ติดตามแม่ค้าได้เลยค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะ